เขาจะฉายเข้าไปที่ กำแพง สวยอ่ะ แปลกตาดีสมกับอยู่ฮัมบวร์กจริงๆ
อ่ะ อันนี้เขาเล่นยัง โอ้โห สวยงามครับ ชื่อว่าตึกอะไรนะ
เอลฟี่ฮาร์โมนี
โอเคค่ะ เราก็มากินข้าวกันเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้เราไปกินที่ร้านไทยมาชื่อว่าร้านไทยสยามเอ๊ะอะไรนะ ร้านข้าวสาร แล้วตอนนี้เราก็จะมาดูถนนคนเดินของเมืองฮัมบวร์กนะ
อ่า
วิวเหมือนแบบ ถนนข้าวสารบ้านเราอ่ะ ยังหรูเลยนะ มีทุกอย่างครบอยู่ในถนนนี้ แต่ว่าเขาไม่ให้เด็ก เดินนะ แต่ว่าเรามีน้องมาด้วยหนึ่งคนก็ เดินกันแป๊บเดียวก่อน ต้องรีบพาน้องกลับ
แล้วเราจะ ก้อยมาดูกันใหม่ว่า
ใช่ เดี๋ยวเรามากันแบบผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
พอดีเรามาทานข้าว แล้วเราก็ผ่านเราก็เลยแวะแป๊บหนึ่ง มันสวย ถนนนี้สวยจริงๆ
เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ พูดไปต้นพูดไป
มีรถเช่าอันนี้รถถึงแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เครื่องอำนวยความสะดวกมันเยอะเนาะ มีใบขับขี่ใบเดียวก็สามารถใช้ได้หมด ไม่ต้องมีรถด้วยใช่ป่ะ นี่ก็ใช่ใช่ไหม วีแชร์ เออ วีแชร์คือรถแชร์กัน
แชร์กันพวกเราแชร์กันลองรถ
เออ เอาเข้าริมหน่อยค่ะ มีอะไรเราก็แชร์กัน ถ้าแฟนแบบว่ามีอะไรเราก็แชร์กัน
มีอะไรเราก็แบ่งกัน
เออ
นี่กำลังเดินไปที่
อ้าวแต่มันก็ดีสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อรถเป็นของตัวเอง แล้ว แล้วก็ไม่อยากมานั่งเสียภาษีรถด้วย เออ
ช่างภาพไม่เคยเดินไวขนาดนี้มาก่อนเลย
<laughs>
ช่างภาพต้องเดินตามนางเอก
เดินเอีย
อย่าเลยช่างภาพ
ช่างภาพต้องเดินตามนางเอกให้ไว
เห็นหน้า เออมีตั้งหลายร้านยังไม่เคยมาจากโซนข้างหลัง
เนาะ
อืม
เหรอ
ปกติจะจอดข้างหน้า นี่
นี่นะ
ตลาดพุทธค่ะ
ตลาดฟู้ดไทม์
พุทธทรัคเหมือนเอารถบรรทุกมาทำ
ฟู้ดทรัค
อ๋อ
ฟู้ดทรัคเออใช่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 
เหมือนก็เอารถ
เหมือนเอาตู้คอนเทนเนอร์มาไง
บรรทุกมาทำร้านใช่ไหมใช่
นี่จะอะไรกันจ๊ะ เออ หัวดำๆเหมือนชาติเดียวกับกูเลย
อืม ลูกกระเพาะไม่เอาไม่เอา
เออขอโทษลืม
อืม
โดนตัดออกมานี่
ตัดออกด้วยนะ
ก็ร้านไทยค่ะ
นี่ร้านไทยขาวร้านช้างปะ เขาก็ไม่พอเลยมารยาทดีดีขอบคุณค่ะ
รู้รู้ รู้ยังว่า เห็นไหมอันนี้เฮ้ยร้านไทยร้านไทย
นี่ก็คือร้านอาหารเหรอ
ไทยทาวน์นี่ไง
แต่ถ้าวันไหนมาเดินจริงจังแกก็ให้เขาเลี้ยงลูกถึง
เหมือนก็
เออ
อะไรนะ
พรุ่งนี้กลับไปทะเล
ไชน่าทาวน์นี่ไทยทาวน์ไงเขาก็เปรียบเทียบว่าเป็นไชน่าทาวน์
อืม
นี่ก็ไม่ได้มาตั้งแต่แบบ
อืม
โควิด
กลางปี
ก็ตั้งแต่โควิดแล้วไง
ใช่
ไม่ค่อยอยากมาเดิน
ก็จริงอ่ะแต่ เราไม่ต้องใส่แมสเหรอ
นี่ถ้ามืดนี่แสงสีมันจะหนักกว่านี้ไหม
หนักกว่านี้
ถ้ามืดอะนะแสงสีเขาจะสวยงามกว่านี้ใช่ไหม
ก็น่าจะใช่แล้วมั้งพ่อ้
โอ อย่างนี้ก็ชมกันไปยาวๆนะครับ
ทางขึ้นตึกนู้นใช่ไหม
ใช่
อ่า
แล้วสิเซียนเยียเล้าแฟนกันจากนั้นไปเก็ต
ลิงอะเดเล็ก
ไปนู่นเลยดีกว่า
ไม่ดูอ่ะ
ไม่ต้องดูหรอก
ลิงอะเดเล็ก
เพราะว่ามีน้องด้วยเรื่อง
อืม
มันมีเด็กด้วยไม่เอา
ดูหน่อยอ่ะตรงของโค้งหน่อยอ่ะ
โอเค นิดนึง
เราก็เป็นห่วงนะเรากลัวเห็นมีเด็ก
เดี๋ยวก็เซ็นเซอร์ได้
อารมณ์เหมือนเดินในเนี่ยตลาดนวมินทร์อะ
ล้างหน้า อืม
เชียงใหม่อะ
แต่เราเป็นฝรั่ง
เราเป็นฝรั่ง <laughs> มันก็หนาวหนาวเย็นเย็นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอออากาศ
อย่า
เฮ้ย อากาศเอ้ยบรรยากาศเหมือนตอนที่เราไปเที่ยวอิตาลีเลยอะเนาะ
อืม
ตอนที่เราเดินดูของกันอะ เออ
ปกติถ้ามาจันทร์ถึงพฤหัสก็ไม่มีคน
ใช่
นี่ศุกร์เสาร์
แหมที่บ้านเรายาวแล้วยิงยาวนะที่บ้านเรา
ชอบเดินเดี่ยวชอบ
นะ เหมือนแบบมาชิวๆอะไรเงี้ยนะ นี่พวกมาบ่อยไหมเนี่ย
โอ้ยก็ถ้าเพื่อนมาเยี่ยมเขาก็บอก
ฮะพวกมาบ่อยไหม
คนเข้ามาก็
ถ้ามีพวกมาหาก็มาอยู่อะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นแลนด์มาร์กนะของที่นี่นะ
อืม
โอ้โหเจ๋งจริงเลยเจ๋งจริงเจ๋งจริง
ขอไฟขอไฟ ไฟ เป็นผู้ใหญ่มาเที่ยวอ่ะเนาะ
ยะ
ไม่ได้กองไม่ได้แหล่งวัยรุ่นน่ะ
ใช่
เหมือนเป็น เออเอา
เหมือนอารมณ์แบบออกโทเบอร์เฟสเล็กๆอะไร
โอ้ ทำก็เข้า ทำก็เนียนไปกับพื้นที่เลยนะ
นะ
ผู้หญิงที่ยืนอยู่ อ๋อถ้าเราเห็นว่าเขายืนอยู่นะ
อืม หัวมุมนี้เลยเหรอ
ถนนนี้ทั้งถนนนะถ้าเขายืนอ่ะ
ยืนคนเดียวเขาจะยืนเป็นแบบว่า ไม่แย่งกัน
ถิ่น
ก็นั่นน่ะ
ไม่เป็นแบบโซน
ต้องเลยนะ
อ๋อโซนใครโซนมันเลยเหรอ
ก็ได้ไงหน้าเบอร์เกอร์คิงอ่ะ
เป็นแสงไง
จ้า
แสงเปลี่ยนสีไงนี่ไงสกายไลน์ที่อยู่ข้างบนนี่
ไปบาร์นู่นนู่นส้มจะไปนู่น
นี่ไง เนี่ยมันใช้แล้วยิงเข้าไปนะใช้แสงยิงเข้าไป
เนี่ย
เอ้ นุกหนานนุกหนาน มาดามนุกหนานเลย
สวยจริงๆเมืองฮัมบวร์กสวยสวยพูดได้คำเดียวว่าสวยบรรยากาศตอนเย็นของที่นี่นะ
วิ
มันก็จะเป็นถนนคนเดิน ก็จะมีพวกตู้คอนเทนเนอร์รถบ้านอะไรมาขายของกันอยู่ทางด้านนู้นเอาพ่อถ่ายที่นู่นเลย
อย่า เดี๋ยวจะให้คนเดินก่อน
ไม่เป็นไร นี่อ่ะนี่ดูนะนี่ก็จะเป็นถนนคนเดินนะบรรยากาศก็เหมือนพวก ตลาดนัดบ้านเราอะคลองถมอะประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่
เนาะ แสงสีเสียงสวยมากยอมรับ
สวยงามนะ เหมือนที่ใหญ่ๆแบบ
ตลาดรถไฟ
ใช่
บรรยากาศเหมือนตลาดรถไฟบ้านเราอ่ะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ตึกนู้นกัน ไปทุกคน
โอเค
ทุกคนดูนี่สิอันนี้เป็น ร้านอาหารอีกเหมือนกันแต่ทำในรูปแบบของดนตรีสดแล้วเขาจะยิง
อือฮึ
เขาจะฉายเข้าไปที่ กำแพง สวยอ่ะแปลกตาดีสมกับอยู่ฮัมบวร์กจริง
อ่ะ อันนี้เขาเล่นยัง
ๆยังค่ะ
ยังเนาะ
ยังค่ะมันจะเป็นดนตรีสดแบบดีเจเปิด
ยะ
ไป น้องๆเรารออยู่ทางนู้นเราจะขึ้นไปบนตึกนู้นนะนู่น
โอเค
นู่นไปที่ตึกนู้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสุดนู่นเลย
ว้าว บนสุดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่มา
ยอดครับผม
น้องๆรออยู่
ไปเลยมาดามไปเลย
ได้อยู่ในกระเป๋า โอเคเรา
ไป ไปไหนกันครับมาดาม
ก็กำลังจะขึ้นไปข้างบนสุดนะ
เหรอ โอเค
เราจะไปดูวิวของเมืองฮัมบวร์กกันไปทุกคนเร็ว
ได้ไปเลยไป
ฮัลโหลบาย
ก็ต้องไม่ได้ อันเช้าไม่ได้ดื่ม
Danke. Aber erst einmal kommt du in Hamburg.
โอ้โหสวยงามครับ ชื่อว่าตึกอะไรนะ
เอลฟี่ฮาร์โมนี
ว้าว
สวยเนาะเนี่ยเห็นเรือใหญ่ๆมาจอดท่าเรือเนี่ยวิวสวยมาก
อืม สวยสวยจริง โอ้โหท่าเรือสวยเนาะ
อืม
โอ้โหท่าเรือสวย
เรืออาอีดาเรือที่มันเป็นเรือสำราญเขาก็มาจอด
สี ขาวกับสีแดงอะนะ
เห็นฝั่งตรงนู้นป่ะที่เขาเป็นเนี่ยโชว์ละคร
อ่า
เรื่อง Lion King เห็นป่ะ หลังคาสีเหลืองนู่นน่ะ
อ๋อ ที่มีกระโดงขึ้นมานะ
เออ Lion King ที่มันเป็นแบบว่ารู้จักกัน
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
การ์ตูนวอลต์ดิสนีย์รู้จักไหม
นี่ใช่ไหม
อืม ไม่ใช่กระดองสีเหลืองอีกอันนึงหลังคาเหลือง
อ๋อหลังคาเหลืองนี่
Lion King อาซูมิ นี่ปรับองศาได้
นี่นะ
Lion King
อ๋อนี่ไง
ป้าจอยหนูทำงานตึกนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดู
ตึกไหนตึก
ตึกที่เป็นโค้งๆเป็นคลื่นอ่ะ
อ๋อ อ๋อพี่เห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตด้วย
เออเดี๋ยว
โรงแรมเนี้ย
นี่ไงแม่นี่ตึกนี้ นี่ไง
แต่ว่าที่เขาโชว์ Lion King เห็นป่ะ
เออนี่ใช่ไหม
หลังคาสีเหลือง
นี่ไงตึกนี้ส้มทำงานเนี่ย
นี่ตึก
อันเนี้ยนะของเรานะเออ
เออ เรื่องมาๆที่อาร์ตไปนะ
อ๋อ
ว่าดาว
โอ้โหสวยงามมากครับ เนี่ย ตัว Beer the whiskey the vodka the cocktail. Yeah, we too. What? Yeah, we ready. Was trinken. Zwei Mann, ja? สวยเนาะ
สวย
เนี่ยแค่ตึกนี่ก็สวยแล้วตึกหน้าเรา
ใช่ เนี่ยนะ
อือฮึ
นี่เรามาเดินอยู่ในตัวเมืองฮัมบวร์ก
มา
ซึ่ง ก็ สวยงามนะของขายเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นวันที่อากาศดีมากเลยเราโชคดีมาก ที่มาในช่วง Wochenende แล้วอากาศร้อน ทาง
ใช่
ก็เลยเดินกันสบาย
ใครเป็นคนนำเที่ยววันนี้
นี่ค่ะคนนำเที่ยวของเรา
อ่า
นางเอกประจำช่องของทริปนี้
ครับผม
เดี๋ยวพาไปล่องเรือด้วยเดี๋ยวน้องพาไปล่องเรือด้วย
อืมฮึ
ไป นี่เรากำลังจะเดินผ่านย่าน แหล่งช้อปปิ้งแต่รู้สึกคุณสามีจะให้เดินเร็วหน่อยนะถ้าย่านเนี้ย
ใช่
<laughs> แวะมาได้ไฟแดงไฟแดงไม่มีมีแต่ไฟเขียว
เจอกันท่าเรือเลยครับ ท่าเรือพอดีแล้วครับพวกเรา
นี่ไงเรากำลังจะไปท่าเรือเดี๋ยวเราล่องเรือกันนะเฟอร์ฟินเดน เช็ด
รถแสงหรือเปล่า
กี้เดินเข้าห้องน้ำ ไม่มีรถไม่มีตังค์สักออยหนึ่งไอ้แค่เห็นคนเข้าห้องน้ำเอ้าต้องจ่ายตังค์นี่ว่ะวิ่งกลับไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ใจดีอีกเราก็เริ่มเกรงใจ
พ่อให้ไปตั้งออยหนึ่งอะมองหน้าเพราะอะไรอ่ะเพราะนึกว่าเฮ้ย ให้หน่อยไปเปล่าวะ
ให้เยอะเลย
อืมเขามองหน้าเลย
ก็เมื่อกี้นี้แม่จะเข้าไงแล้วก็บอกว่าแม่ไม่มีตังค์เลยเขาบอกไม่เป็นไรเข้าไปเถอะ
ใช่ คิดว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อืม
ยิ่งดียิ่งดีมายิ่งเก่งใจเนาะ เดี๋ยวเธอก็ปวดฉี่หรอก
อืม
เธอกินเยอะไปเปล่าน้ำหวานๆเนี่ยเธอ ห้องน้ำ ดีป่ะ ไม่เคยเข้าเพราะไม่ขี้โม้นะคะ ใช่ ข้างในเราเป็นผู้ชาย
ในเรือคนเข้าไม่เยอะ
แต่นี่คงจะสวยนะเขาสิ้นปี สภาพเมืองเขาคือน้ำหมดเลยนะเห็นไหมพ่อ
อืม ใช่
ไอ้ที่เราเดินเดินอยู่ข้างใต้เป็นน้ำหมดเลยนะ
ใช่เนี่ยตึกสูง
ยอมรับว่าพวกสถาปนิกเขาเก่งนะเยอรมันเนี่ย
ใช่
เจาะทะลุลงน้ำไปเลยเห็นไหม เนี่ยอุโมงค์ไอ้ในรถไฟนี่ก็น่าจะเป็นน้ำนะ แล้วต้องใช้ดินกี่ร้อยพัน
เนี่ยขนาดในอุโมงค์ข้างใต้เนี่ยนะ
จ้ะ ก็ยังเป็นน้ำ ไฟเหรอ โคมไฟ เออ
น้ำไฟฝันมาก
หวานหวานมากมาก
ไฟถึงไฟนั่นแหละ
อะไรคะ โอ้ยาวาสาอ๋อยาน้องพูดเขาบอกน้องพูด รัสเซียเยอะสุด แล้วก็อินเดียแล้วก็จีน เนี่ยเห็นไหมส้มเนี่ยเขาป่องกลางในชุดเนี้ย แล้วดูดิวันนั้นพี่เอามาลองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอากลับไปแขวนไว้ที่เดิม เขาก็ยังใส่แต่เขาใส่แล้วดันดูดี ไอเราใส่แล้วเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะปลาพยูนว่ายน้
โอ้นี่อันนี้ที่เราขั
ำ จ้ะ
บรถผ่านเมื่อวานใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่
เลสาบ
เขาพอเห็นนะ น้ำด้วย
ว้าวสุดยอด
เราจะต้องเราข้ามบ้านไปนู่นใช่ไหม
ถ่าย
อืม
น้ำเนี่ย เออ ถ่ายแต่นางแบบนี่ถ่ายต้นไม้ด้วย
นี่ไง ว้าว
มันไม่มีเรือวิ่งออก
ยอด
เราน่าจะได้เหมาลำ
บอกเป็นอย่าง
ยอด
เราเหมาก็ได้เราจะได้ไม่ต้องยุ่งกับใครไง
โอ้สวย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยไหมโคมไฟ
น้ำส้ม นี่ผมไปเทศกาลอะไรอ่ะ
ไม่มีเป็นแลนด์มาร์คเขาไง
ฮะ
เออ
เทศกาลอะไร
ตรุษจีนบ้างพ่อ
ซัมเมอร์นี่เป็นห้างของ เรียน
อ๋อเหรอ
แล้วเลยเลี้ยวซ้ายไปเป็นหลุยเป็นแบรนด์เนมเป็น
มันเป็นคนไทยนะมันญาติ
โอ้สุดยอดคนเหมือนในนี่เลยอ่ะ
โอ้ย
เหมือนจะไปคอนเสิร์ตที่ไหนสักที่ เยอะมาก
ร้านเขา
360 องศาครับ
อ๋อนี่คือไอ้ที่จัดงานคริสต์มาสนะ
ชื่นใจ
<laughs> ชื่นใจสักหน่อยไหมพ่อ น้ำมีก๊าซเย็นๆ
ชื่นใจมาดาม อ่ะ ว้าวเดี๋ยวเราจะไปเรือลำนี้ใช่ไหม
อืมน้ำไม่ค่อยงดเท่าไหร่นะน้ำดำใช่ ปะ
น้ำไม่ค่อยใสนะ
เออ ฮะ
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ เราจะต้องไปติดต่อ ซื้อ เราจะไปติดต่อซื้อตั๋ว
เออไปถามดิเดี๋ยวให้น้องไปดู เอาพ่อตามเข้าไปดิ
เรือหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปดูติดต่อการซื้อตั๋วเรือนะครับว่า
เนี่ยปกติมันมีเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้แต่มันไม่มีแล้ว
เราต้องไปข้างในหรือว่าไม่เข้าหรือยังไง
ถามคนหน้าเรือนั้นน่ะเรือนั้นหามาที่ความเรือก็ได้
ไปครับไปดูว่าเราจะ ติดต่อ ติดต่อตั๋วเรือกันยังไงแบบไหน
ค่ะ ขากลับไปถ่ายน้องนั่งแป๊บแล้วกัน
ยะ เชิญนะ
ทำไมน้ำเขาไม่ใสนะ
โอ้โหลำนู้นสวยส้มลำนู้นเปิดประทุนหมดเลย
นู่น
ที่กำลังออกไปอ่ะ
ไม่ทันเราไม่ทัน อ๋อเนี่ยเราก็ต้องไปลำนี้ที่รัก
<laughs>